สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนันสิมาเล่นโยคะแบบว่าให้เบิ่งแบบเบื้องหลังเด้อค่ะ ภาพ คลิปก่อนๆก็คือ ก็ยายนันก็สิพยายามตัดต่อเอาแต่หม่องอันดีๆเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ตัดต่อเลยค่ะ ก็สิมีอาการเมื่อยล้าขี้คร้านไปนำแหน่ค่ะยามเล่น แล้วก็เป็นจั่งซี้ทุกรอบค่ะพี่น้อง เห็นภาพสวยๆงามๆคลิปก่อนๆสิว่า โอ้ย ยายนันคือเฮ็ดเก่งแท้สิว่าเดะเนาะ ที่จริงยายนันก็บ่ได้เก่งดอกค่ะ เฮ็ดไปก็เมื่อยไป ผิดพลาดไป ตัดต่อเอาบัดนี้ คลิปนี้สงสัยสิขี้คร้านตัดต่อค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ตั้งใจอยากให้เบิ่งภาพเบื้องหลังนำเนาะค่ะ แต่ว่าก็พอได้เหงื่อจักหน่อยอยู่ค่ะพี่น้อง ดีกว่าเราบ่เล่นเนาะค่ะ คร้านแหน่ เล่นแหน่ เล่นแบบคร้านๆก็ดีอยู่ค่ะ ผู้ใดอยากเล่นก็เล่นตามยายนันไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ยายนันบ่ได้ตัดต่อเลย พักหลังๆนี่ก็บ่ค่อยเล่น อาทิตย์หนึ่งก็สิเล่นแค่สองมื้อเสาร์อาทิตย์ บัดนี้บางอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็บ่เล่นเลย มิดซีรีอยู่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็บางจังหวะก็เมื่อยก็ล้าเนาะค่ะ ทำงานหลายหลายก็เมื่อย ที่จริงเราต้องฝืนตัวเองค่ะ การออกกำลังกาย คันบ่ฝืนเจ้าของนี่ ความคร้านเข้ามาเยือนนี่ อยู่มาอยู่ไปเซาเฮ็ดซ้ำ คันเราบ่ค่อยเล่นหลาย เราสิลืมเนาะค่ะ ร่างกายเราก็สิลืม ที่เคยก้มได้ก็ก้มบ่ได้ เส้นก็สิเริ่มยึด คิดไปคิดมา ตัดสินใจ โอ้ย บ่ได้ดอกเว้ย ยายนันจะต้องบ่ให้ร่างกายมันลืมท่าเนาะค่ะ ก็คลานก้องก้อยก้องก้อยขึ้นเสื่อคือเก่าค่ะพี่น้อง พอได้ยืดเส้นยืดสายเฮ็ดไปค่ะ บ่ต้องให้มันถืกหลัก ก็บ่แม่นบ่ต้องให้มันถืก ก็สิบ่ถืกปานใดดอกค่ะ หลักของโยคะเพิ่น เพราะว่าเราบ่ได้เรียนมาเนาะ คิดอยากยืดก็ยืด คิดอยากเล่นก็เล่นไป เราก็แค่ก่อนเล่นเราก็แค่ออกวอร์มร่างกายจักหน่อย พอให้ร่างกายมันยืดหยุ่นขึ้นจักหน่อย จั่งค่อยค่อยๆเล่นท่าไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ท่านี้ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดได้ง่ายๆเด้ ยายนันก็ฝึกว่าซั้นท่านี้ เพราะว่าเราบาลานซ์สะโพกบ่ได้เนาะค่ะ มันต้องบาลานซ์สะโพก โอ้ พี่น้องเด็กน้อยแล้วแล้ว ว่าสิพาเด็กน้อยไปเที่ยวห้างก่อนค่ะ ขออนุญาตก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ยายนันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันแหน่เด้อค่ะ มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ยายนันต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง เซาพากย์ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ